บอกโอ้เดี๋ยวเอาใส่ได้ ยอมเนาะเดี๋ยวจะให้พวกเราแนะนำตัวเองกัน นะกติกาคือก็มีชื่อเล่นนะมีชื่อจริงแล้วก็มีนิสัยของตัวเองที่อยากให้คนรู้จัก
เดือนเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวบ้านจากอำเภอร่องคำและอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
ต้อมน้องต้อมนะคนอีกคนนึงอ่ะ
ได้มีโอกาสเดินทางไปทัศนศึกษา
น้องนินอ่าน้องต้อมน้องนินรู้จัก
เรียนรู้ดูงานการทำเกษตรแบบพอเพียง เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับที่ดินทำกินของตนเอง
อันถามอีกว่าจังไหน คุณดี
นี่จึงเป็นช่วงหนึ่งที่พวกเขาได้คลายทุกข์
ถามนี่ยังตอบ ว่าถามว่าค่อยตอบเป็นคนมัก
หลังจากต้องประสบกับปัญหาในการทำกินจากน้ำท่วม ฝนแล้งติดต่อกันหลายปี
ฟังให้พวกเอื้อยอ้ายพ่อแม่เจ้าฟังเหมิดสลดใจยามหนีจากแต่ไกลดอกเมื่อบาน ตาหวานแก้มตาซึมอย่าลืมเด้อความอาย สั่ง
มาแบ่งกลุ่มกันนะครับ เพราะว่าเฮาสิพาพี่น้องเฮา
การศึกษาดูงานในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาโครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือย
ไปเบิ่งพื้นที่ ในการที่ เป็นแหล่งอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปิดทอง
เป็นการสร้างองค์ความรู้ให้ชาวบ้านเข้าใจถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ที่อยู่ในพื้นที่ของเฮาก็คือ คุณประหยัดหัวทรัพย์นะครับคุณนาทอมครับ
ที่ครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริ
วิธีการวิธีทำ
และทดลองปฏิบัติมานานหลายสิบปี
ที่นำลงไปได้โดยบ่มีการบริหารจัดการ
จนเห็นผลเป็นรูปธรรม
บ่มีหน่วย
จนได้รับการยอมรับจากคนไทย
หน่วยงานต่างๆเข้ามาดูแลนะครับ
และเผยแพร่ไปยังต่างประเทศ
พอดี ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ
สถานที่แห่งแรกที่พวกเขาเข้าไปเรียนรู้คือศูนย์เรียนรู้ปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ บ้านโคกล่าม บ้านแสงอาราม อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี จุดเด่นของที่นี่คือการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกษตรกรได้มีน้ำใช้ในการทำการเกษตร และกลุ่มผู้ใช้น้ำ ก็ยังมีการแบ่งปันน้ำซึ่งกันและกัน ด้านมิติทางการเกษตร มีการใช้ปุ๋ยชีวภาพที่ทำขึ้นเองมาใช้ช่วยให้พืชเจริญเติบโต โดยการลดใช้ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพง และทำให้โครงสร้างของดินเสียหาย แหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่ง คือศูนย์พัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่นี่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงกิจกรรมที่หลากหลายในศูนย์แห่งนี้
บังคับให้แตกยอดเก็บกินได้ตลอดฤดู ต้นไม้ใหญ่เอาไว้ทำฟืนสร้างบ้าน
หลังจากการดูงานในครั้งนั้นก็มาถึงขั้นตอนการคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบ และสร้างแปลงตัวอย่าง สิบสาม แปลง พร้อมกันนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เข้ามาสนับสนุนปรับที่ดินจำนวนสองไร่ ให้เป็นที่ทำการชาวนา และสิงห์อาธนา ก็ได้รับเลือกเป็นเกษตรกรต้นแบบ ที่ทำการชาวนาบนพื้นที่สองไร่ของสิงห์อาธนา แบ่งออกเป็นบ่อเลี้ยงปลาพื้นที่สองงาน ส่วนที่เหลือเป็นแปลงปลูกพืชผักผสมผสาน และยังได้รับความช่วยเหลือสร้างโรงเพาะกล้าไม้เพื่อแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรที่สนใจต่อไป เกษตรกรต้นแบบที่เข้าร่วมกับโครงการพัฒนาแก้มลิงหนองเลิงเปือยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จะต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละ ทำงานเพื่อส่วนรวม และพร้อมที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขทางด้านวิชาการที่สำนักงานเกษตรจังหวัดถ่ายทอด และนำความรู้ที่ได้ขยายผลไปยังแปลงของเกษตรกรที่อยู่รอบๆหนองเลิงเปือยต่อไป